เอา
ไปเอง
อือเรียบร้อยเต็มเต็ม Gafew แม่งบูทโคตรเก่ง
โอ้ยกาฟิวบัมกูอีกแล้ว
ฟิว
เป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ยมันบัม
โอ้ยเฮ้ยตอนนี้มันบุกแล้วไม่หยุดเลยว่ะ
อุ้ยร้อยเต็ม
เฮ้ยคิวสวยคิวลูกนี้เข้าคิว
ไว้
สวย
ไม่โดน
อ้าว
สวย
เห็นคนหยุดลูกบอลไม่โดนเหรอเราเดี๋ยวนะ
ไปนึงไปนึง
เดี๋ยวเองดูเดี๋ยวเองดูเดี๋ยวเองดู
อ่ะมีคนหยุดลูกบอลไม่ดู
ดูนั้นเดี๋ยวเองดู
ดู
อ๋อ
C O A M
ดูดู
ไม่เตะ
D
เห็นคนหยุดลูกบอลไม่โดน
เข้า ไม่ใช่ C O M D เงี้ยว เงี้ยว
C O A D มีมีพระคุณต่อเราเยอะ
เห็นได้แบบผ่านหน้าไปเมื่อกี้
เห็นนะฟิว C O A D พระคุณต่อพวกเราน่ะเอาเลยโอ้โห
ไปเอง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  เฮ้ยเหมือนเดิมเลย
C O A D พระคุณต่อเราน่ะฟิว
อยู่ไหนลูกบอล
นี่จบนี่
จะบั๊มกันขนาดนี้ฆ่ากันเถอะ
ไปอายุ
โอ้แรงแรงแรงเครื่องแรงไปนึงไปนึง
อายุ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยจะบั๊มกันเองทำไมอะเฮ้ย
โหดูลูกบอลดิโห
เรานำฟิวคิวเราชิวๆได้อยู่
กด อุ้ยโอ้โหพุ่งมา
อุ้ยเอ้า
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเราบินเลยอุ้ยอุ้ยเราบิน
คิวเราขอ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 
เหี้ยเลย
เราขอ
ไม่
ไอ้ซึ่งหาย
โอ้แม่งนิ่มจัดเลยลูกนี้
เราขอ เราขอ
โอ้โห ต่อเลยก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลยจะได้จบไปไปกับฟิว
ต่อเลยต่อเลย
เราขอทำไม
กูตามไม่ทันด้วย กูไปเองคิวตอนนี้ไม่ต้องไป
ได้หลบข้าง
เรียบร้อย
เฮีย
เอาเลยเอาเลยสวยสวยสวยลูกนี้สวยมาก เอาเลยรอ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  บัมมาบัมมาบัมมา
เราบัมให้
สวย
เอาหุ้ยเบี้ยว
โอ้ยไม่โดน เด้งกลับแล้วเด้งกลับแล้วโอ้แม่งเด้งไม่กลับ
อุ้ย ใครมันต่อยวะ
สวย
อันหนึ่งอันหนึ่ง อ่า
อุ้ย
เตะ
อยากได้ที่ทำเราวะ
เตะโชว์ไปทีอุ้ย
อุ้ย
อ้าวสวยขอบคุณใครต่อยอ่ะ
โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
เข้าไป ไว้ส่งบอลให้เราไว้ส่งบอลให้เรา
โอ้ยโอ้โห
ไป
ส่งบอลมา
เกือบเกือบ
ไปซะไปซะ
โอ้โหเกือบ Gafew แม่งชน คิวไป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 คิวความหวังของหมู่บ้านคิว
ไม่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 
รอบเร็ว
ตามไม่ทัน
ไอ้ด้วยหนามแม่งเกรียนจัดเลยอ่ะ
ตามไม่ทันมึงดูนะ เนี่ย
แม่งติดไอพ่นหนี
มึงดูเนี่ยดูดิ เราตามมา ตามไม่ทันเออ
ทำไมพวกมึงนี่ใช้ไฟกันจังวะ
มันสวยไง
กูใช้สีม่วงอ่ะเพราะว่ามันเข้ากับสีรถกู เอ้ยสวยอยู่ลูกนี้
โคตรเจ๋งเกมนี้โคตรเจ๋งเลย
เฮ้ย โอ้ Gafew ตัวขัดลาบ
ใช่ เอาไหมหรอ เอาไหมหรอ
เฮ้ยคิวคิวคิวลูกนี้กูต้องได้คิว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 
นี่มันไม่ได้ไอ้นี่มันบูทเราอุ้ย
ไปซะ
ชน โอ้โห
ไปซะ
โอ้โห
ไปซะ
โอ้โห
ลูกบอลอยู่ไหน
อุ้ย
เฮ้ยคิว
อุ้ยสวย
เออสวยสวย
C
ไม่ได้ คิว
C O M D ไป C
กูกูบูแล้วตอนเนี้ย เจอใครกูชนแม่งให้ตายให้คาที่ให้หมด
ไปไปเลยน้ำมันไปเลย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 ไปเอ้ย
เรียบร้อยกูชนบอลเข้าประตูตัวเอง
ดูนะดูนะ
มึงรอด้วยนะ
ดูนะ
มึงรอด้วยนะ
เงี้ยเงี้ย
ได้ไหม
ดู
บี น้ำมันโดนหลบเนี่ย
โดรีเม
น้ำมันโดนหลบเนี่ย
อาเมโน
กูไปเองคิวคิวกูไปเองคิว
อาเมโนอาโด
แสดงถึงความทรยศ
โอ้ยพวกมึงดุเกินบัมกันแบบเอาตายอ่ะ คิว
คือไง
คิวงานหยาบแล้วคิว
อุ้ย
ไป
สวย
ไม่ได้เรียบร้อย แม่งจัง
คิวคิวคิวเราเข้าพร้อมกันเลยคู่เลยเข้าคู่ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลยไม่มีอะไร
เองดูเองดู
เงี้ยว
น่าเลยก่อนเลย
จังหวะโคตรดีแม่งของเนี่ย
ตั้งจังหวะเท่ๆค่อยไปก่อ
อุ้ยเลย
อุ้ยเรียบร้อยเต็มเต็ม
ไม่
สวยคิวคิวคิวเตะมาคิวเตะมาคิวเตะมา
กระโดดเลย
เตะเตะเตะให้อยู่เตะให้อยู่เอาดิไว้เอา ต่อ
What the fuck is
เฮ้ยไป เลย
อุ้ยเอาให้โดนโดนหน่อย
this shit?
อุ้ยสวยนะ
เลยเลยเลยโทษ เฮ้ยคิวคิวกูได้ของโกง คิว
C O M D ปึ้ง
อุ้ยไม่
รอก่อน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 คิวคิวยาคิวคิวไม่ต้องเตะแล้วคิว
เอา C O M D เอา
skill อะไรเนี่ย skill C O
คิวหลบคิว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 หลบคิว
เอาไหม เอาไหม
โอ้ยไม่โดน
ไอคิวเบรกไม่อยู่
โอ้ยไม่โดน
ไอคิวเบรกไม่อยู่
โอ้ยหนามกูหมด
ไปไป
โอ้ย
โอ้ย
นี่ไงหมด
โอ้โห
โอ้ยโอ้โหตายคู่ไม่
มาพร้อมความดุตีเนี้ย เฮ้ย Gafew คิว
ไปอย่าโชว์เข้าโก
คิว
ไปเกิดโชว์เกิดเข้าโกแล้วไปเองอ่ะ
ไปเลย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  คิว
ไม่โอ้
สวย กูไม่ได้ทำคะแนนเลยตอนนี้กูตั้งรับอย่างเดียวเลย
เอ็งดูช็อตนี้นะเอ็งดูเอ็งดูดิเอ็งดูดิเอ็งดู
พอเห็นบอลปุ๊บกูไม่วิ่งไปบอลเลย
เอ็งดูดิเอ็งดู
ขวาเลยที่ขวาเลย
ดูดี
กิ้ง
ชี้ขวาเลยชี้ขวาเลยเออ
มันจะเสมอกันไม่ได้
skill ยังไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้
ไอชิลลิง
อุ้ย
อุ้ย
ไอชิล
สวยนะ
เกือบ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 
ลิง
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิว
หยุด
ซี โอ เอ
นี่ไง
อุ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้มันแรงเกินแล้วมันก็ลูกบอลมันจะเลย
ไปเตะเตะ
อุ้ย
เอาเรียบร้อย
เตะ
สวยนะ
เอ้า
เอาไม่ทัน
เอ้า
มันพุ่งไปก่อนเองดูเองดู
อะไรอ่ะไม่นึงเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร
ทำไมกูเห็นกูเห็นไอคิวได้บอลไป
ไป
อ๋อ
แล้วอะ
เบ้งอ๋อมันเลย
ยังมันไม่ได้มันไม่ได้เนี่ย
อ๋อ มันไปไม่ทันกูเห็นภาพแม่งใกล้ๆกูเลยนึกว่าไอคิวได้บอลไปเลย
มันไม่ได้มันไปไกลเกิน
ตอนนี้น่าจะแพ้แต่ไม่เป็นไร
ตอนนี้พวกเราเดือดตึง อึด
โอ้
เฮ้ยคิวลูกนี้สวยเลยคิวส่งมาคิว รอรอกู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 รอ โอ้ยกูต้องมาช่วยแล้วว่ะ
เฮ้ยแข็ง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 อุ้ย
อุ้ย
ได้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 โอ้โหมึงไม่น่ากดแข็งเลยเมื่อกี้กูดึงอ่ะแต่ไม่เป็นไร
แข็งแข็ง
ที่เราจะเป็นราชา
ดีเนาะ สวย
เฮ้ย
ที่เราจะโอ้ยอุ้ย
ไป ไป อย่าตัวเอง
อะไรอ่ะมันชนคอชนคานเฉยงงจัด
สวยแล้ว
สวยแล้วสวยจริงแล้วอันเนี้ยคิวคิวคิวหาทางส่งมาส่งมา
เฮ้ยคิวเบรกไม่
เอา
รอรอรอ
อยู่คิวเบรกไม่อยู่
อยากชื่อ
เอาเอาเอา
คิวเราโดนอีกลูกคิวหยุดให้หยุดให้
ไม่มีบูทถ้าเมื่อกี้มีบูทแล้วว่าเราได้
เอาดิเอาดิ
มานี่ มานี่ ลูก
นี่ไงชนแม่ง
อุ้ย อุ้ย เบรกไม่อยู่
เฮ้ยคิว
เบรกไม่อยู่เยี่ยมชนะ
อุ้ยเบรกไม่อยู่ อุ้ยมันเลย
เกือบ
เนี่ยไอ้ยู
ลูกเมื่อกี้เกือบได้แล้วแต่แม่งไปไอ้นี่ชนคานเอาด่านนี้เลยป่ะด่านเดิมเลยป่ะ
เกือบ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเออเออสนุกสนุก
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่